อ้าวผมยังไม่คราฟค้อนมาอีกเหรอ เดี๋ยว
We got orcs.
โอ้ยออกวะเดี๋ยว อันนี้มันไม่หนีเว้ย เฮ้ยมันบวกวะมันบวกไอ้ห่ามันบวก สองตัว วิ่งดิเอวิ่ง สวัสดีครับผม SimaAa นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม The Lord of the Rings Return to Moria นะครับ ก็เป็นเกมแนว ประจนภัยขุดเหมืองขุดแร่นะครับคราฟของสู้กับ monster ภายในเหมืองนะครับ คร่าวๆเนาะเดี๋ยวลองมาเล่นกันเลยนะ โอเคได้แล้วนะ สามารถโหลด save ได้คือผมลองไปทดสอบเล่นมานะปรากฏว่ามันเล่นได้นะผมเลยเอามาเล่นนั่นเองนะครับ มันสามารถเข้าร่วมคนอื่นได้เนาะเราสามารถสร้างโลกได้นะ ผมจะเลือกเป็นโลกแบบแคมเปญนะครับก็คือเนื้อเรื่องตามของเกมเนาะ คือเราสามารถเล่นเป็น sandbox ก็ได้นะก็คือเราสามารถไปสำรวจตรงไหนก็ได้เนาะ แต่ผมจะเล่นเป็นแคมเปญเพราะว่าตัวแคมเปญมันจะมีสอนด้วยนะคือเกมนี้ผมก็ ยังไม่ได้เล่นแบบจริงจังเนาะแค่ทดสอบว่ามันสามารถเล่นได้นะครับ สามารถสุ่ม seed ได้ด้วยฮะ กดเลือกมั่วๆแล้วกันนะสร้างเลยนะครับ ก็เล่นแบบออฟไลน์แล้วกันเนาะเราสามารถเล่นแบบ host กับเพื่อนเล่นคนอื่นได้นั่นเองเนาะก็คือเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ แต่ผมจะเล่นแบบออฟไลน์นั่นเอง มาดูกันว่าการประจนภัยจะเป็นไง
Yes, dwarves from every clan have answered your call, despite the King Under the Mountain's objection. Lord Gimli, Erebor will not support entering the Black Pit.
If the king wants to stop us, he can come himself.
Every attempt you've made has failed. This is a sign.
No signs or kings are going to stop us. This is the time to reclaim Khazad-dûm. Today, we get into that mountain. Any luck?
Nah, won't budge.
Did you try speaking friend?
Now, why didn't I think of that before? <sighs> You did your best. On to Plan B.
Ah, finally.
เหมือนเรากำลังพยายามเข้าตัวหุบเขาเนาะตอนแรกมันยังเปิดไม่ได้นะ
Plan B? Is that blasting fire?
I'd stand back if I were you.
เอาระเบิด <laughs> เหมือนจะใช้ระเบิดหรือเปล่า
This is madness! Gimli, you can't! We have to wait for Durin!
Durin's not here. We have to do this ourselves. Maybe this will wake him up.
เหมือนจะ ใช้ระเบิดนั่นเองนะ <laughs> ระเบิดถ้ำ
Limin Barak. Limin Tagaz.
โอเค
Khazad Dashtin.
Oh, no! Lord Gimli! This is another sign!
Oh, hammer and tongs. It's the Fourth Age. Nothing is going to stop us.
You heard Lord Gimli. Let's go.
โอเคเหมือนกำลังขนดินปืนมา
Pack it
ไว้ ในถ้ำหรือเปล่า
Yes, nice and tight.
แสดงว่า น่าจะจุด
Come on, help him out.
ในนั้นน่าจะเป็นดินปืนแหละผมว่านะ คือผมลงมอดที่มันเป็นภาษาไทยนะครับก็เลย เข้าใจได้ง่ายอยู่เพราะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะอ้าว อยู่ดีตัวละครเราร่วงเหรอ เกิดอะไรขึ้น อ๋อเมื่อกี้นั่นเองตามฉากนะก็คือเราร่วงลงมา
That was no normal dwarf.
เขากำลังจะวางเหมือนจะเป็นวางระเบิดอะน่าจะเปิดประตูเข้าถ้ำหรือเปล่า แต่เปิดว่าเราร่วงลงมาในถ้ำก่อนนะครับเป็นเพราะอะไรบางอย่างเหมือนจะมี
I need a torch.
อะไรบางอย่าง
Too dark for dwarf eyes.
เหมือนเราต้องหาทอชเหรอ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยนะเพราะว่าเราเริ่มเล่นใหม่นั่นเองนะครับ เก็บพวกไม้นะครับ รวบรวมไม้นะเดี๋ยว ไม้มันเป็นยังไง นี่ไง กด E โอเค รวบรวมไม้แล้วกด C นะครับทอช เยี่ยม แล้วก็ นี่ไงโอเคครับ เหมือนเกมมันจะมืดๆหน่อยเนาะก็เดี๋ยวเพิ่มแกมมาเกมแล้วกัน นี่คือการเริ่มประจนภัยแล้วใช่ไหม เหมือนเราล่วงมาในตัวเขาที่เป็นเขา โมเรียเนาะ ซึ่งเหมือนเรากำลังจะมาทำอะไรในนี้แหละ
There must be a way back to camp. Could try the doors of Durin from the inside.
กด ทีเพื่อเรียนรู้ นะครับ พอมีภาษาไทย นี่มันคือ
Best get going.
ง่ายขึ้นเยอะนะ <laughs> ทุกทีนี่คือเล่นเป็นภาษาอังกฤษไง ผมลองไปหาโหลด ตาม YouTube ที่เขามีสอนกันนะก็เลย ได้เป็นภาษาไทยมานั่นเองนะ เหมือนเรา สร้างอีเตอร์นะก็คือตัว pickaxe นั่นแหละ กด C นะครับนี่ไงอีเตอร์ธรรมดานะ โอเค เราเซต เอาไว้อย่างนี้แล้วกัน เราสามารถถือคบเพลิงแล้วก็ถือในส่วนของตัว pickaxe ได้นะครับ อันนี้จุดนะโอเคจุดให้แสงสว่างนะ เดี๋ยวเริ่มขุดเลย สิ่งสกปรกนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกก้อน ผนัง<laughs> ผนังดินที่มันมีผนังดินแล้วก็มีพวกหินผสมด้วยนะ บทสอนเสร็จสิ้นนะอุโมงค์ทางออกนะครับ
Firelight. We are not alone.
เหมือนตัวละครบอกว่ามีกองไฟแสดงว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนน่าจะมี คนอยู่ไม่แน่ใจว่ามี คนแคะหรือพวกเราอยู่ด้านในหรือเปล่านะ เขาบอกให้กินเห็ดนะครับ กดคีย์ลัดเลข5อ๋อ คือรู้สึกว่าตัวละครเราจะมีค่าความหิวด้วยนะ สีแดงน่าจะเป็นเลือดนะครับ มุมซ้ายล่างเนาะวันนี้เป็นวันที่1ตอนเช้านี่อ๋อมี อันนี้คืออะไร ให้เกียรติ เหมือนจะเป็นศพ คนแค่เหรอ น่าจะเป็นศพผู้วายชน ไม่แน่ใจว่าเขามีอะไรให้เรา เปลวไฟแห่งความทรงจำเหรอ มันคืออะไรวะ ปล่อยแล้วกันนะ
Oh, a raven of Erebor.
อีกา อ๋อนี่เหรอโอ้ตัวเบลเลอร์เลย <laughs> หรือตัวเราน้อยวะ
Ah, are you from our camp?
Thank the winds! I am Arik, son of Arak. Yours is the only friendly face here.
What happened to the rest of camp?
I cannot tell. A curse, ill curse. It blocks me.
Could you search for a way out? And for any other survivors?
I will search. You go east, see what you can find. I will fly to you when I can.
อ้าว เหมือนเขาจะช่วยหาทางออกให้เราเหรอ นะเราก็เล่นกันต่อไปนะ โอเค นะ จุดไฟก่อน จุดไฟที่โถทางเดินนะตรงนี้รู้สึกว่าจะขุดได้นะเหมือนสิ่งไอตัว กำแพงดินเมื่อกี้นั่นแหละ ขุดตรงยาวเลยนะ โอเค เหมือนตรงนี้จะเป็น ทางที่เป็นสูงเหรอ สร้างแพลตฟอร์มที่รวดเร็วเพื่อสำรวจภูมิประเทศนะครับ อ๋อกด V อ๋อนี่ไง กด V อ๋อทำเป็นแพลตฟอร์มปีนขึ้นไปเหรอ โอเค เอ๊ะนี้ได้ไหม ได้ครับ เรียบร้อย แล้วก็ลงไปเหมือนเดิม <laughs> แล้วก็มาขุดต่อนะ เหมือนเขายังอยู่ในช่วง tutorial อยู่เนาะนะเราก็เรียนรู้กันไป ยังไม่เจอมอนนะยังไม่เจอมอน เหมือนจะมี stamina ด้วยเนี่ยสีเหลืองๆ มาแล้ว มีเห็ด เหมือนจะมีด้านขวามีประตูอะไรฮะ
The doors of Durin?
อะไรเนี่ย
What is wrong with it? I've never seen runes with such shadow. No wonder we couldn't get it open from the other side.
เหมือนเขาบอกให้เราเปิดด้านอีกข้างแสดงว่าเราไม่สามารถเปิดได้ตอนนี้ แสดงว่าเราต้องหาไปทางนู้น น่าจะเป็นการ เดี๋ยวมันก็บอกแหละ <laughs> เขาบอกให้เปิดได้อีกฝั่งหนึ่ง โอเคเฮ้ย หนูไม่โจมตีแล้วใช่ไหมโอเค เหมือนจะมีมอนให้เราตีแล้วว่ะแสดงว่าไอ้พวกนี้น่าจะเป็นพวก สิ่งมีชีวิตที่เราสามารถล่ามันได้นะเหมือนสัตว์ ซึ่งเราสามารถคราฟอะไรได้บ้าง อันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือโล่โอ้โหโล่ไม้นะ ทำขวานได้แล้วนะ ใช้เศษโลหะแผ่นไม้แล้วก็เศษผ้านะ โอเคตอนนี้ เอาอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะ สามารถเราสลับแบบนี้ได้โอเค คลิกขวาคือบล็อกคลิกซ้ายคือตี เข้าใจง่าย ไปไหนแล้วเจ้าหนูตัวเมื่อกี้ หาอย่างไวเลย อยู่นี่อยู่นี่ ขอสับหน่อยสิมันไม่สอนแต่เราน่าจะรู้ได้ไงเนื้อ ได้เนื้อมาแล้วนะ โอเคแสดงว่าในนี้คือมีหนูให้ล่านะ <laughs> มีหนูให้ล่านั่นเอง โอเคสามารถถือคบเพลิงแล้วก็ขวานได้นะ โอเคลองวิ่งขึ้นไปเลย เสียงอะไรอะ
Track 'em down! What's their scent? We'll kill 'em for you, boss.
อย่าบอกว่า
Yeah, fool! Orctown needs to prepare.
เหมือนมีคนอยู่ด้านบนเหรอ เสียงมันเหมือนอยู่บนหัวผมอะ
War flesh. Wait for my ship.
พวกออกเหรอ นี่คนแค่ มีบอกละเอียดเนาะเพราะอันนี้มันคือเกมอยู่ใน จักรวาลเดียวกับอะไรอะThe Lord of the Ring นั่นเองนะ ที่เราดูหนังกัน แต่ผมก็ไม่ได้รู้ละเอียดนะดูแค่ดูผ่านๆดูเอาสนุกสนานนั่นแหละ เหมือนตรงนี้อันนี้เราฟาดได้ป่าวะ อ๋อฟาดได้หมดเลยเหรอทำ damage ได้ด้วยเนี่ย แสดงว่า โอเค เนี่ยเสียงเหมือนมันอยู่ด้านบนอะ พวกออกอะ นั่นไงอีกา
An outpost of Balin's company.
เหมือนตรงนี้จะเป็น
We can shelter here.
safe zone อะเหมือนที่พักประมาณนั้น เรามาคุยกับอีกาก่อน
Ah, Arek, what news?
There's no way west. No way out.
I did not think we would see shadow-cursed runes in Moria. Our path, then, must go east.
Long journey. You must prepare. Up here, at that old dwarven camp.
You're right. It's time to find shelter before making our way further.
I will scout ahead.
เดี๋ยว
Stay alive.
พวกออกมันมาสอดแนมแล้ว
Little Eye, we will exit the Dimrill Gate.
วะ
For now, we must face the long dark of Moria.
พวกออกมา เฮ้ยมึงจะให้สู้เลยเหรอ เอาสิ มาดิ เอ้า
They're not gonna last this night.
อ๋อมันมาสอดแนมเรา โอเคมันมาสอดแนมแสดงว่า ดูทรงแล้วเหมือนจะมีพวกมอนมาตีเราวะ เราต้องทำแบบเหมือนเป็น Tower Defense อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ไม่รู้นะเล่นไปตามเกมแล้วกันนะ บันทึก คืออะไร กด G อะไรวะ น่าจะเป็นล็อกของเกมนี้แหละ อันนี้เรามาสร้างเตาอุ๊ยมีหนู สับหนูก่อนเลย ได้อาหารครับ เตา โอเคเขาบอกให้สร้างเตานะนี่คือเตาโอเค เรียบร้อยครับ เหมือนเราต้องมาสร้างทั้งหมดเลยหรือเปล่า แท่งเหล็กเหรอเราไม่มีว่ะ อันนี้ ต้องการหินซึ่งหินเราไม่มีโอเคเดี๋ยวเราขุด ผมคิดว่าพวกนี้น่าจะขุดได้อันนั้นไง โอเคเกมมันน่าจะขุดได้เกือบหมดเลยป่ะ พวกกำแพงนี้ขุดได้ไหมโอ้ได้นี่ว่ะเพราะมันมี damage ฟ้องนะ โอ้ อันนี้ขุดได้ใช่ไหม โอ้ขุดได้หมดเลยโอ้โห ถือว่าอิสระมากในการขุดนะ พวกเสาพวกอะไรอย่างนี้ เรามีหินแล้วนะก็มาสร้างเลยเหมือนตรงนี้มันจะเป็น แคมป์ของคนแคะ รุ่นก่อนนะหรือยุคไม่ใช่รุ่นก่อนน่าจะเป็น คนงานคนก่อนก่อนที่เขา มาขุดแร่ในนี้หรือเปล่า รู้สึกว่าตอนนี้มันตอนเช้าเหรอ แสงสว่างมันจ้าซะเหลือเกินนะ โอเค ตัวนี้เขาให้ อันนี้อะไรเนี่ย ต้องใช้ค้อนเหล็กนะครับ เพื่อทำการสร้างไม่รู้คืออะไร แต่ที่รู้ว่าเกมนี้มันคือการขุดแร่นะ ขุดแร่ฟาร์มของหาทรัพยากรมาอัปเกรดตัวละคร กด E เพื่อร้องเพลง
Bum, ba-dum, ba-dum, bum, bum.
แม่งมีร้องเพลงด้วยวะ <laughs> เออใช่
I've ne'er beheld my Khazad-dûm,
คนแคะเวลาแม่งขุดแร่มันจะ มีการร้องเพลง
but know my home will greet me there.
เหมือนอารมณ์ดีอะ
The gates will part like open arms, entrusting me with jewels rare.
เหมือนเราเจอของดีเลย คงไม่โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหม
Below the mountains free and tall lie pillared halls that stand apart.
เสียวเหลือ เกิน แร่เหล็ก
I've ne'er beheld my Khazad-dûm, but know the road I'll take by heart.
ดูสนุกเขาละ หยุดร้องเพลงเลย
<laughs> I love that song.
รู้มึงชอบแต่มึงต้องทำงานก่อน ขุด อันนี้แร่เหล็ก ที่ขุดเรายังแบบธรรมดาอยู่เลย โอเคมันจะหมดแล้ว อ่ะหมดแล้วนะ น่าจะเหลือแค่หินนะครับ ทีนี้ย้อนกลับไปด้านบนนิดนึงนะครับ ย้อนกลับไปเปิดเมนูตัว B อ่ะ แล้วเขาบอกให้สร้างในส่วนของเตียงนะครับ อ๋อ ตอนนี้เราปลดล็อกคบเพลิง คบเพลิงแบบติดผนังกับคบเพลิงตั้งพื้นเนาะ แล้วก็เตาพวกนี้รู้สึกว่าเรามีอยู่แล้วเนาะ ก็คือเราสามารถ ใช้ซ่อมจากอันเก่าได้เลยเนาะ อ่ะ สร้างเตียงก่อนตาม ที่เขาสอนให้เรานะ เตียงผมไว้ด้านในแล้วกัน ต่อไปทำการอ้างสิทธิ์เตียง อ๋อ เหมือนกดจุด save อะจุด save กด active จุด save ไว้อะ ต่อไปเขาบอกให้ทำการอันนี้เป็นภาษาอังกฤษว่ะ แต่ก็พออ่านได้อยู่นะ cook mushroom เหมือนจะเป็นซุป ใช่ปะนั่นไง สตรูอ๋อไม่ใช่ซุป มันคือสตรู ก็ คือกันปะ <laughs> สตูนี่มันจะเป็นแบบข้นๆกว่า ถ้าซุปนี่มันจะเป็นเหลวๆอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้นะ เราค้าเผื่อเลยแล้วกันไหม นะเผื่อไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่า มันมีระบบอาหารเสียหรือเปล่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มีหินให้เราด้วยแฮะ ถ่านหินเหรอ โอเค ลองมาดูตรงนี้เราคราฟได้ยัง ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวเราต้องหาเหล็กก่อนนะครับ อันนี้เราขาด เพชรดำนะครับ ไม่แน่ใจว่าเพชรดำนี่คืออะไร เพชรดำมันคือไอ้ตรงนี้มันทุบทิ้งได้ไหม ทุบทิ้งแม่งเลย ไม่ได้ใช้ก็ทุบทิ้งไปซะ เอาเสร็จแล้วปะนี่ไงโอ้โห กินเลย อ๋อครับแล้วมันวางอย่างนี้เลยเหรอเราสามารถเอาใส่ได้ไหมอ๋อใส่ไม่ได้ครับเหมือนจะเก็บไม่ได้นะต้องวางบนโต๊ะเหรอ สร้างที่เก็บของนะครับนะ ตามที่เขาบอกนะ โอเคน่าจะเป็นหีบไม้แน่นอน ไว้ตรงนี้เลย เก็บไปก่อนเลยพวกเนื้อพวกไม้นะ เห็ดเก็บไปอันนี้เก็บไปเหล็ก เก็บไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้เราทรัพยากรของเราที่ ใช้เนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรนะมีแค่ของใช้ทั่วไปนะ พวกขวานพวกท็อตอะไรอย่างนี้ ต่อไปที่เราต้องทำก็คือรวบรวมในส่วนของแท่งเหล็กนะครับแท่งเหล็กนี่คือ เราสามารถเผาได้เลยใช่ไหมนี่ไง เพิ่มคิวเข้าไป ได้เยอะอยู่ ทีนี้ก็รอเหล็กมันหลอมเสร็จนะ โอเค3ก้อนแล้วป่ะ ต่อไปเขาบอกให้ทำการสร้างโรงตีเหล็กเหรอ โอเคน่าจะเป็นอันนี้แหละ ผมคิดว่านะ คงไม่มีแล้วแหละ ทะแดนเรียบร้อยปลดล็อกแล้วนะ เราครับดาบเหล็กได้นะครับโล่นะ ซึ่งเป็นโล่เหล็กด้วยนะแล้วก็ค้อนเหล็กนี่ไง ค้อนเหล็กไอ้ตรงนี้ที่เราจะต้องไปเขาเรียกว่าอะไรซ่อมอะไร ก่อสร้างตรงเนี้ยที่มันเป็นอุ๊ยหมาปลา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยังไม่มีอาวุธที่มันดีๆกว่านี้เลย ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่า เดี๋ยว ดาบนี่ใช้อะไรใช้3เหรอ มันต้องใช้หนังด้วยว่ะแสดงว่าเราต้องจัดการไอ้ตัวหมาป่าเมื่อกี้ว่ะ2ตัวเมื่อกี้ มันไปไหนละ เรายังไม่มีเกาะยังไม่มีอะไรเลย จะรีบห้าวไม่ได้นะเฮ้ยนี่ไงหมาป่ามันมาแล้ว มาดิ สู้นะเว้ย อุ้ย เดี๋ยว มาเจ้าหมาปลา โอ้โหบล็อก มาสิ บล็อกได้นะโอ้โห damage โอ้โหโดน เอาล่วงดิ โอ้ยแม่งล่วงยากเหลือเกิน โอ้ตายหนึ่ง เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งโอเค มาดิ โอเค รับมือได้อยู่นะไม่ถึกมากไม่ถึกมาก เราได้เนื้อเหรอไม่ได้หนังเลยเหรอโอเค หนังก็ไม่ได้นะ กินอาหารก่อนแล้วกัน กินอาหารเพิ่มเลือดด้วยแฮะโอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ มาเก็บเหล็กก่อนนะตอนนี้เราสามารถคราฟ ยังคราฟไม่ได้ยังขาดหนังอยู่อ่ะ แต่เขาให้คราฟในส่วนของดาบ ซึ่งดาบก็ หนังอ่ะมันต้องการหนัง เหนื่อยเอาตอนนี้เราเหนื่อยวะ แสดงว่าต้องไปนอนแน่เลยวะเดี๋ยวเราลองไปที่เตียงก่อน ว่าเราสามารถนอนได้ไหม อันนี้ไงนอนพักเออจริงว่ะนอนพักได้ครับ
When do we attack? I want to taste more.
เสียงอะไรวะ เหมือนมีเสียงอะไร
They'll make a tasty treat.
อ๋ออาหารเน่าได้ด้วยนี่ว่า โอเคงั้นทำแค่เฉพาะที่จำเป็นนะ อาหารเน่าได้ด้วยครับท่านผู้ชม โอเคเข้าใจ ตอนนี้เราสามารถคราฟ ค้อนได้ใช่ไหม แต่ค้อนนี่ก็คือ ใช้เหล็ก2อ่ะคราฟเลยแล้วกัน เดี๋ยวเก็บของที่ไม่จำเป็นก่อน โอเคอาหาร โอเคกินอาหารแล้วนะตอนนี้ก็ แล้วส่วนกุญแจนี่ผมจะเอาจากไหน
A dwarven chest.
อ๋อนี่ไง
Let's get you open.
เรากด แล้วเราปลด
See what you're keeping secret.
ล็อกสูตรอะ ปลดล็อกสูตรซึ่ง อ๋อนี่ไงกุญแจอ๋อสร้างจากตรงนี้เลย โอเคเราได้กุญแจแล้วแสดงว่าเราก็ปลดล็อกได้แล้วใช่ไหม เรียบร้อยครับ มีเหล็กให้เรา ซึ่งตอนแรกเราไม่รู้ไง <laughs> โอเค มันสามารถทำอย่างนี้ได้อะเรียนรู้ กดทิ้งได้ไหม จริงๆมันน่าจะเก็บมาเป็นของเราได้ไหมย้ายอะ เอ๊ะช่างมัน อ้าวพื้นที่ค้นหานะครับ แสดงว่าเหมือนจะมีภารกิจใหม่ให้เรานะ แต่เรายังไม่ได้เสร็จหนังเลยวะ โอเคต้องไป ก็คงต้องไปนะ พื้นที่ให้เราค้นหา เฮ้ยพวกออก มันมาซุ่มดูเราว่ะ เราวิ่งยาวเลยนะ วิ่งยาวไปดูเลยว่ามันมีอะไร มันคืออะไรอ่ะ มีของ drop อยู่ด้วยแฮะ เอามาป่ามาดิ มาดิมาดิ ฟันแม่งเลยโอ้โหแม่ง เล่นแล้วก่อน มันเล่นแล้วก่อน ได้เนื้อมาไม่ได้หนัง โอ้ยตายเถอะ อันนี้คืออะไรต้องการหินเหรอเราต้องมีค้อนซึ่งค้อนเราคราฟมายังวะ อ้าวผมยังไม่คราฟค้อนมาอีกเหรอ เดี๋ยว
We got orcs.
โอ้ยออกวะเดี๋ยว อันนี้มันไม่หนีเว้ย เฮ้ยมันบวกวะมันบวกไอ้ห่ามันบวก สองตัว วิ่งดิเอวิ่ง อันนี้คืออะไร ไม่รู้ได้อะไร กูหนีก่อนละ โอ้ย มันมีธนูเอากูโดน ชนไปดิชนไปดิไอ้หนู บล็อกบล็อก บล็อกโปร เอ้ามึงมีขวานเอ้ยมึงมีกระบองแต่มึงใช้ ไม้ อุ้ยแม่งมาจากไหนวะ เอาจริง ถามจริงมึงมาจากไหน บล็อก ล่วงสองเลย
Ha!
เหมือนจะล่วง หนึ่ง
This one's done in.
โดนชนไป เอาดี โอ้โอ้เจ็บเจ็บ เจ็บแล้ว โดนชนไป ล้มล้มเอาล่วงหนึ่ง ล่วงอีกหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง บล็อกชนไป ล้มไปดิ อุ้ยโดนธนูยิงสองอัน โดนหัวไหล่หนึ่งอันกับกระเป๋าหนึ่งอัน เมื่อกี้เราเก็บอะไรวะ แต่เราสู้ได้โอเคสู้ได้อยู่นะ เดี๋ยวจุดไฟก่อน มันจะได้สว่างนะ ตรงนี้เหมือนจะมีอ้อมีเหมือนเดิมเลย แสดงว่าเหมือนมันจะเป็นสถานที่เก่าที่คนแค้เขายุคก่อนๆเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ เหมือนด้านหน้าเราจะมีตัวอะไรไม่รู้อะ โอ้ดาบพัง ดาบพัง ดาบพัง ถามจริง โอ้พังตอนนี้นะ โอ้ยมันไม่มา คราฟใหม่เลยด้วยกันนะ คราฟใหม่เพราะว่าทรัพยากรในการคราฟก็ ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะ มาใหม่มาใหม่ มันคือตัวอะไร โอ้โห เอาตาย โอ้ได้เนื้อว่าไม่ได้หนัง หนังได้จากไหนอะประเด็น ผมหาหนังจากไหนครับตรงนี้ เดี๋ยวได้กล่อง ในกล่องมันต้องมีของดี มีอะไรหนังสือเหรอ มีเหล็ก อะไรก็ไม่รู้นะ กระเป๋าเต็ม เราสามารถวางได้อย่างวะวางครบไหม เอาครบแล้ว แล้วไงกดเปิด กดคลิกขวาใช้ อะไรอะปลดล็อก อ๋อ อันนี้คือไพลิน มีเงินด้วยอู้มีเงินภายในเกมนี้แสดงว่ามีพ่อค้า มีพริก เดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันนะ ขอกลับไป สถานที่ของเราก่อนนะ กลับไปด้านบนก่อน กลับมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอเอาของมาเก็บก่อน เก็บไม่ได้ของเต็มแล้วนะ อันนี้ขนมปังขนมปังไว้ที่นี่ละกัน เก็บผ้าไป ไม้ ไม้รู้สึกว่าจะตันที่ 900อ่ะไอ้99นะ โอเค อาหารไว้นี่ เรายังไม่ต้องทำอาหารเพราะเรามีอาหารอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำขวานก่อนแล้วกัน ขวานที่เราต้องทำเอาไว้เลข5แล้วกัน แล้วก็ อ๋อ โล่ที่เราไปปลดล็อกมาเมื่อกี้นั่นเองนะ จริงๆ เราเอาเป็นโล่เหล็กเลยก็ได้นะ เพราะเราคราฟได้นะครับ ฮะ เราจะได้ทิ้งไอ้โล่ไม้นี่ไป เราจะได้มีโล่เหล็กนะ ส่วนดาบ <laughs> เรายังไม่ได้หนังเลย อะไรวะ หนังมันหายากขนาดนั้นเลยเชียว หนังผมจะหาจากไหนประเด็น ตีมอนก็ไม่ drop ด้วยนะประเด็น แสดงว่าผมต้องหยุดไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับการผจญภัยในคลิปนี้นะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันใน part หน้าแล้วกัน ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็นานๆทีลงคลิปนิดนึงนะ เพราะว่า มันอาจจะไม่มีเวลาเล่นตลอดเวลานะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้กันแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ